เราพาจ่อยออกคอกกันนะคะ ไป
พอจะอ้อยมาทางนี้หน่อยมันจะติดตามตัวตัวเดี๋ยวก็ได้
อ๋อได้
ไปมาทางนี้เร็วเร็วเร็วออกไปก่อนเลย
ถอย
เร็วถอยถอย
ถอย
จอยจอยจอยทางนี้จอย
ถอยถอยก่อนเออ
จอยทางนี้ทางนี้
ไป ดูเพิ่งอาบน้ำเมื่อเช้าอะไรติดหัวนั่น โอ้ย ไอหนุ่มหัว ขี้ ดิน ต้องไปซื้อประจำกัน
ซ้อมหน่อย
ดูดูมันดูมันดูมัน
มันเด่น เมื่อยมันสั่นเลย
มีความสุขกับการเล่น
ขี้ดินเนี่ยเต็มหัวอยู่
โอ้
อาบน้ำมื้อเช้าเลยเนี่ย